สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเอซ่ามี 4 เทคนิคการพูดหน้ากล้องอย่างไรให้ดูดีดูมีเสน่ห์มาให้กับเพื่อนๆนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือทุกๆครั้งที่เราออกมาพูดมาไลฟ์สดหรืออัดวิดีโอก็ตามนะคะ เราจะต้องมีรอยยิ้มทุกครั้งอย่าลืมนะคะ เพราะว่าคนบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่มันเครียดเครียดนะคะ เขาชอบอะไรที่ดูแล้วสบายหูสบายตา สบายใจนะคะ ข้อที่ 2 เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตาของเราเนี่ยจะต้องมองไปที่รูกล้องเท่านั้น อย่ามองไปที่ใบหน้าของเรา เพราะการที่เรามองไปที่รูกล้อง ก็เหมือนกับว่าเรากำลังสบสายตาให้กับผู้คนที่เขาเข้ามา เขาได้ดูเรานะคะ นั่นก็คือมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้เราพูดหน้ากล้องแล้วดูปังดูแพงนะคะ ข้อนี้หลายหลายคนที่พลาดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ การแต่งตัวเราจะต้องแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอ
กินด้วย
ไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ต้องดูดีเสมอในแบบในสไตล์ที่เราเป็นที่เราคิดว่าสวยที่สุดนะคะ
อุตส่าห์ทำให้ก็แบ่งให้กินด้วยสิ
ต่อไปข้อที่ 4 ก็คือเวลาเราออกมาพูดเนี่ย เราจะต้องพูดให้เป็นธรรมชาติ พูดให้เหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกับคนที่เขาเข้ามาดูเราค่ะ เพราะทุกการดูเขาก็สัมผัสได้ ถ้าเกิดเรายังรู้สึกเกรงๆนะคะ ก็จะสัมผัสได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเราจะต้องรู้จักการพูดที่เป็นธรรมชาตินะคะ เพื่อที่จะเข้าถึงกับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเราได้นะคะ โอเค อย่าลืมเอา 4 เทคนิคนี้ไปทำไปฝึกทำในทุกๆวันนะคะ โอเค ครูเอซ่าก็ขอฝากเท่านี้กับทุกคนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูเอซ่าด้วยนะคะ ครูเอซ่าจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ